เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กาลเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาห้วยแถลงให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย นายจำเริญ เพชรพรหมสอน เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองสี่เก้าแปด การศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านควนเนียง จังหวัดสงขลา ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านควนใส จังหวัดสงขลา มัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสตูลวิทยา จังหวัดสตูล ปกสต้น วิทยาลัยครูจังหวัดสงขลา คู่สมรสคือ นางสมใจ เพชรพรหมสอน การรับราชการ บรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกโรงเรียนบ้านหนองม่วง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ตำแหน่งปัจจุบัน ครูโรงเรียนบ้านตะโก อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับการศึกษาเนื่องในวันครู ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คติธรรม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร
นายชูชีพ หิงไทยสงฆ์ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองม่วงใหญ่ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา การศึกษาผู้ใหญ่ระดับสี่ โรงเรียนวัดใหญ่ บ้านโนนขาว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอุบลราชธานี นักธรรมชั้นเอก วัดดูใน จังหวัดอุบลราชธานี ปกส วิทยาลัยครูนครราชสีมา พม ศึกษาด้วยตนเอง ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต ภาษาไทย วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ครูสมรสคือ นางเบญจพร หิงไทยสงฆ์ การรับราชการ บรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูจัตวา โรงเรียนบ้านหัวสะพาน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศสาม โรงเรียนบ้านหนองม่วงใหญ่ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ เหรียญจักรพรรดิมาลา สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู การได้ถ่ายทอดความรู้สู่ความสำเร็จของนักเรียน คติธรรม สงบ เงียบ สงัด สมาธิ เกิดปัญญา
ตั้งใจ รักเคารพคุณท่าน กตัญญู
นายดำรง วาดไทยสงฆ์ เกิดวันที่ สิบแปด เมษายน สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนประชาวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ปริญญาตรี วิทยาลัยครูนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา คู่สมรสคือ นางจิตราภรณ์วาดไทยสงฆ์ การรับราชการบรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูสองโรงเรียนบ้านหนองโพธิ์เพชรพิทยาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศสามโรงเรียนบ้านเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่เป็นครูให้ความรู้แก่ลูกศิษย์และได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี คติธรรมทุ่มเททำด้วยใจดูแลรับผิดชอบ
ทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ไร
นายประโยชน์ขันธวุฒิกุล เกิดวันที่ สิบห้า มกราคม สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนหัวทะเลผ่องประชาสรรค์อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุทธิโกศลประสาทอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ ระดับอุดมศึกษา ปกสสูง วิทยาลัยครูนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คู่สมรสคือ นางวาสนาขันธวุฒิกุล การรับราชการบรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูสองโรงเรียนหนองแคนวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำแหน่งปัจจุบัน ครูโรงเรียนบ้านสวนหอมอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ได้เพื่อนร่วมงานและชุมชนที่ดี คติธรรม ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สามารถและจริงใจ นางเยาวมานคนรู้ เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองสี่เก้าแปด ประวัติการศึกษา จบประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสิริวิทยากร จังหวัดนครราชสีมา ระดับอุดมศึกษาจากวิทยาลัยครูนครราชสีมา จบปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ คู่สมรสคือ นายวุฒิกรคนรู้ ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งครูจัตวา โรงเรียนบ้านหนองพลอง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งปัจจุบันคือ ครูคศสามโรงเรียนบ้านหนองพลอง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สิ่งที่ประทับใจในชีวิตราชการคือ เป็นผู้ฝึกสอนกิจกรรมมารยาทงามอย่างไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ คติในการทำงาน ทำงานวันนี้ให้ดีที่สุด นางลาวัลย์บุปผามาลา เกิดวันที่ สิบ กรกฎาคม สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลมณีราชคณาลัย ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา คู่สมรส นายเกียรติยศบุปผามาลา การรับราชการ บรรจุครั้งแรก ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านกู่โกศรีวิทยา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศสาม โรงเรียนบ้านทับสวาย อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ภูมิใจที่ได้อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ คติธรรมประจำใจ ถูกต้องดีกว่าถูกใจ
ร่างพลันประกายเพลิง
นายวิมล พงษ์ประดิษฐ์ เกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดป่าพระเจ้า อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนรักขิตตะวันมุนี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คู่สมรสคือ นางนิสาลักษณ์ พงษ์ประดิษฐ์ การรับราชการ บรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองม่วง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งปัจจุบันคือ ตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแสงวิทยา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สิ่งที่ประทับใจในการรับราชการ ครูสอนภาษาไทยดีเด่น คติในการทำงาน ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด มีวินัย
พร่างพรายมาพองผ่านร้อยดอกงามเด่นตระการแย้มบานในดวงใจ ช
นายวุฒิชัยเครือแสน
ูช่อ ธรรม
เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดบ้านห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนโยธินนุกูล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา คู่สมรสคือ นางสายเครือแสน การรับราชการ บรรจุครั้งแรก ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านโนนดินแดง ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศสาม โรงเรียนบ้านห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ได้อบรมนักเรียนทุกคนให้เป็นพลเมืองดี คติธรรม ทำดี ไม่ทำชั่ว
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา
นางสมทรงโพกลาง
ชีวิต จึงงอกงดงาม
เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองสี่เก้าแปด
พร่ำเพียรสอน
การศึกษา
ได้รู้คิดเขียนตอบ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนโนนสุวรรณแสงวิทยา
ใส่ใจติดตา
ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านหินดาด
มที่เราดื้อดึง
ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนรัตโนภาส จังหวัดนครราชสีมา ปกศสูง
กระดานดำ
วิทยาลัยครูนครราชสีมา
จากถ้อยคำที่พร่ำพูด
ครุศาสตร์บัณฑิตสถาบันราชภัฏนครราชสีมา
ให้คนฝึกตน
การรับราชการ
ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล
รับราชการครั้งแรกวันที่ หก พฤษภาคมตำแหน่งครู สอง
ครูยัง
โรงเรียนโนนสุวรรณแสงวิทยา
ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป
ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศสาม โรงเรียนโนนสุวรรณแสงวิทยา
เตือนใจ
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ เหรียญจักรพรรดิมาลา สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ได้เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คุณ
นายสายยน ค้ำคูณ เกิดวันที่ เก้า กันยายน สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านกุดใหญ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพ ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา คู่สมรส นางวิไล ค้ำคูณ การรับราชการ บรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองนกเขา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศสอง โรงเรียนบ้านหนองนกเขา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญจักรพรรดิมาลา สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ภาคภูมิใจในความเป็นครู คติธรรม ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางสาวสุปราณี ภิรมย์เลิศ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองสี่เก้าแปด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเก่งเต็ด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนห้วยแถลงวิทยา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ การรับราชการ บรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูสอง โรงเรียนชุมชนบ้านหัววัว ราชอุทิศ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศสาม โรงเรียนอนุบาลมณีราชคณาลัย อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ลูกศิษย์มีอนาคตก้าวหน้าได้ดีกว่าครู นางเสถียร ขาวสว่าง เกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองสี่เก้าเจ็ด การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลมณีราชคณาลัย จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม จังหวัดนครราชสีมา ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี คู่สมรส จ่าสิบเอกจรูญขาวสว่าง การรับราชการ บรรจุครั้งแรกตำแหน่งครูสอง โรงเรียนวัดสระแก้ว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ตำแหน่งปัจจุบัน ครูโรงเรียนบ้านหินดาด ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับคือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สิ่งที่ประทับใจในการเป็นครู ประทับใจกับเด็กเล็กระดับประถมวัย ที่เปรียบเสมือนผ้าขาวไม่มีพิษภัยกับผู้ใด คติธรรมประจำใจ ทำดีที่สุด
ชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมี
นายสงวน ศรีม่วงงาม เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองสี่เก้าแปด ประวัติการศึกษา จบประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองพลอง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา จบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่วัดอัมพวัน กรุงเทพมหานคร คู่สมรสคือนางเหมือน ศรีม่วงงาม ประวัติการรับราชการ บรรจุในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านจอมศรี อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งปัจจุบันคือ ช่างปูนระดับสี่ โรงเรียนบ้านจอมศรี อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนค ศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู